นี้มาบริจาคเกล็ดเลือดครั้งที่ 38 นะคะ ที่โรงพยาบาลศูนย์พระเทพวันนี้เจ้าหน้าที่ของเราวันนี้มีน้องๆบริจาคเยอะเลย เชิญชวนหน่อยนะคะ
มาบริจาคกันได้นะคะที่มสวองครักษ์
ที่ชั้น 3 นะคะ ถ้าบริจาคเกล็ดเลือดสามารถแจ้งล่วงหน้ามาได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อ search ในเว็บได้เลยค่ะ หรือคุณมนนะคะ และน้องป๊อปนะคะ เดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้นะคะ คราวหน้าต้องเพิ่มน้ำหนักให้ได้ 60ไม่จะทำยังไงนะ เป็นผู้ช่วยพยาบาลจากที่ไหนนะ รายงานตัวเร็ว เซนต์เทเรซ่านะคะ ก็มาบริจาคเลือดทั่วไปครั้งแรกใช่ไหมคะ เป็นยังไงคะ รู้สึกยังไงบ้าง ตื่นเต้น ไม่เจ็บใช่ไหมโอเคเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจากโรงพยาบาลเซนต์เทเรซ่านะคะอ้าว ก็ถึงรอบที่ 4 แล้วนะคะ น้องๆก็กลับไปได้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราก็ได้เอกสารนะคะ เกล็ดโลหิตคืออะไรก็คือเป็นเซลล์เม็ดโลหิตชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีขนาดเล็กและมีความสำคัญต่อร่างกายอย่างยิ่ง คือช่วยในการแข็งตัวของโลหิต ช่วยอุดรอยฉีกขาดของเส้นเลือดเวลาถูกของมีคมบาดในร่างกายเราจะมีเกล็ดเลือด 1.5 ถึง 5 แสนต่อ 1 ลูกบาศก์มิลลิเมตร วันนี้ของเราได้ 209,000 นะคะก็ดีขึ้นจากคราวที่แล้ว 285 นะคะ ถ้ามีภาวะเกล็ดเลือดต่ำจะทำให้โลหิตออกง่าย แล้วก็จุดประสงค์ในการให้เกล็ดเลือดเพื่อป้องกันภาวะโลหิตจากสาเหตุต่างๆ เพื่อรักษาภาวะเกล็ดเลือดต่ำ การบริจาคด้วยเครื่องปั่นแยกแบบนี้ก็จะมีประโยชน์ แล้วก็ผู้ป่วยที่ได้รับประโยชน์มีความปลอดภัยจากเกล็ดเลือดมากขึ้น เพราะการบริจาคด้วยวิธีนี้จะรับปริมาณเกล็ดเลือดมากกว่าการบริจาคแบบปกติถึง 8-10 เท่า ซึ่งเพียงพอต่อการรักษาในหนึ่งครั้งสามารถนำให้ผู้ป่วยได้ทันท่วงทีและหายจากโรคได้เร็วขึ้น คุณสมบัติก็คือต้องเป็นผู้บริจาคโลหิตประจำนะคะ อายุ 17-60 ปี น้ำหนัก ตอนนี้เขาจะเอา 60 แล้วยากนิดนึงและไม่มีประวัติยาเสพติดหรือพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ ไม่เป็นโรคเอดส์ไวรัสตับอักเสบบีและ C แล้วก็คุณสมบัติพิเศษก็คือมีเส้นเลือดโลหิตที่ข้อพับแขนชัดเจน ไม่รับประทานยาแก้ปวดและแอสไพรินหรือยาปฏิชีวนะก่อน 7 วันการบริจาคนะคะ เพราะฉะนั้นเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาบริจาคเกล็ดเลือดกันนะคะ บริจาคโลหิตได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด บริจาคโลหิตช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์กันนะคะ